สวัสดีครับ อยู่กับผมจิบนช่อง Jee Channel อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมได้ของเล่นนะครับชิ้นใหม่มาอีกหนึ่งชิ้นเนาะเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะ อันนี้ก็เป็นโคมไฟที่ได้มาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ ดูอ่าดูรูปร่างดีไซน์ของมันเนาะก็สวยดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแกะและก็ลองให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมเป็นอย่างไรนะ โอเคนะอ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะก็ไปเจอมานะครับจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ เห็นว่ามันสวยดีเนาะก็เคยเห็นในโลกออนไลน์นะครับ ก็มีขายกันนะ แต่สำหรับในออนไลน์ผมไม่รู้ว่าแต่ละร้านนะขายกันเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ก็ซื้อมา ยี่สิบ บาทเนาะโอเคอ่านะครับ รุ่นของมันเนาะก็เป็นอ่ามันบอกตรงนี้นะครับว่าเป็นแสงสีขาวนะครับ ไว้ ไวไลท์นะก็เป็นรุ่น เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งแปดแปด นะครับอ่ารูปร่างสำหรับขาของมันตรงนี้ก็สามารถที่จะห่อได้นะครับ แสงสีขาวนะ โอเคอ่าดูครับอ่าด้านหลังก็บอกนะครับ บอกว่าใส่ถ่านขนาด สาม เอ นะครับ สามก้อนด้วยกันนะ ก็เลยต้องอ่าในการใช้งานก็เลยต้องซื้อนะครับ ซื้อถ่าน สาม เอ มาด้วยจากร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูกันอ่าแกะเรื่อยๆนะครับอ่าทำคลิปแบบบ้านๆนะครับ ให้ดูกันแบบชัดๆจะๆนะ อันนี้สำหรับ อ่าเคยเห็นในโลกออนไลน์นะครับ ตามที่บอกเนาะก็ มีขายกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแต่ละรุ่นเนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไง โอเค ที่จริงไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้เนาะ <laughs> โอเคอ่าไม่สังเกตเมื่อกี้ อ่านะครับ ออกมาแล้วก็ อ่าเบามากเลยครับ เบามากนะครับ อ่าสำหรับส่วนนี้ก็สามารถที่จะนะครับ หักห่อไปด้านไหนก็ได้นะครับได้หมดทุกทิศทางเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้ อ่าตามรายละเอียดที่บอกนะครับ ก็ใช้ถ่านขนาด สาม เอ นะครับ สามก้อนด้วยกัน อ่าช่องใส่ถ่านเนาะแกะให้ดูช่องใส่ถ่านกันก่อนนะครับ โอเคครับ เวลาใส่ถ่านนะครับ ก็จะต้องใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ด้านที่เป็นสปริงนะครับ ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ และก็ที่ตัวถ่านนะครับ อ่าด้านที่ อ่าด้านนี้นะครับจะเป็นขั้วบวกเนาะโอเค ใส่ถ่านให้ถูกขั้วด้วยครับ เพราะว่าถ้าใส่ถ่านไม่ถูกขั้วมันก็จะ ไม่ติดนะครับ อ่าเนาะ โอเคอ่าสวิตช์เปิดอยู่ โอเคนะ เดี๋ยวปิดขวาให้สนิทก่อนเนาะอ่าโอเคครับ โอเคอ่า อ่าโอเคนะครับดูครับ อ่าใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วเนาะก็ วิธีการเปิดปิดเนาะก็ไม่ยากเลยตามที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ตอนที่ใส่ถ่านนะก็สวิตช์มันเปิดอยู่แล้วนะครับทำให้ไฟติดนะอ่าดู โอ้ เนาะก็สว่างมากนะ อ่าค่อนข้างจะสว่างมากจริงๆเนาะ อ่าหมุนให้ดู โอเคครับ อ่าดู อ๋อเนาะก็สามารถที่จะ อ่าเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะขนาดเล็กนะครับ ใช้ดูหนังสืออะไรได้สบายนะครับ ก็ แสงไม่ส่องเข้าตาเราเนาะ หรือว่าตั้งไว้ หรือว่าตั้งไว้ที่หัวเตียงนะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่เนาะสำหรับอนอนหลับกลางคืนนะครับ ปิดไฟในห้องแล้วก็เปิดไฟนะครับ ไว้อย่างนี้เนาะอ่ามันก็สวยงามมาก อ่าดีไซน์ก็ถือว่าโอเคนะ อ่าจะหมุนไปทางไหนก็ได้นะ อ่าหักงอไปด้านไหนก็ได้นะครับ ตามที่บอกเนาะโอเคนะ แต่สำหรับความทนทานนะครับอ่าดูนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างบางเบาไปนิดเนาะ อ่าก็สำหรับความทนทานเหมาะสำหรับการตั้งอยู่กับที่นะครับ กรณีที่ ใช้หานนะครับ เปิดปิดนะครับ อยู่กับที่เนาะก็คงจะได้นานอยู่นะครับสำหรับอ่า ตัวของมัน ถ้าสำหรับคนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายไปมาบ่อยๆเนาะผมว่า อ่าน่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ อ่านะก็มาให้ดูกันนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับโคมไฟนะครับขนาดจิ๋วขนาดเล็กนะครับโคมไฟมินิที่เอามาให้ดูกันจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ